ที่รัฐสภานายพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่ศาลอาญาอนุญาตให้ประกันตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ว่าสิทธิประกันตัวเป็นเรื่องปกติของระบบนิติรัฐนิติธรรมกรณีของนายทักษิณก็มีที่อยู่แน่นอนเป็นผู้สูงอายุตามที่ศาลอธิบายแต่ในขณะเดียวกันตนเข้าใจว่าอีก 12 คดีในวันนี้ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีเช่นเดียวกันจึงกลายเป็นคำถามขึ้นมาว่าดุลพินิจของศาลเรื่องความเป็นไปได้หรือความเสี่ยงที่จะหลบหนีวัดกันอย่างไรทั้งนี้ในวันที่ 18 มิถุนายนศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ยื่นขอประกันตัวผู้ต้องขังคดีการเมือง 12 คนใน 9 คนได้แก่อานนท์นำพาวีรภาพศิรพงษ์จิรวัฒน์อัธสิทธิ์ธีรนัยชัยพรคเนศขจรศักดิ์ปวิทย์ไพฑูรย์และสุขสันต์โดยขอศาลทบทวนสิทธิและเสรีภาพของผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองอย่างเท่าเทียมกัน
เป็นไปตามความคาดหมาย หักปากกาเซียนหลายด้าม หลายคนมองว่าวันนี้ นักโทษชายทักษิณ หรืออดีตนายกทักษิณ หรือนายใหญ่ คงจะได้นอนคุก ไม่ได้รับการประกันตัว หลายท่านฟันธงมาเช่นนี้ หลายท่านก็ บอกว่ารอด ผมคาดคะเนมาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่เริ่มเรื่อง เขาบอกว่าคนมีสตังค์ไม่มีทางติดคุก แม้จะติดก็มีน้อยนิด นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ใครผิดใครถูกผมไม่วินิจฉัยเพราะผมไม่ใช่ผู้พิพากษา แต่อย่าลืมว่าพี่น้องประชาชนคนธรรมดา ที่เขาถูกคดี112ต้องนอนอยู่ในคุก ทุกทรมานบางคนสมสารจนตาย ไม่ได้รับการประกันตัวผู้ที่มีหน้าที่อำนวยความยุติธรรมทั้งหลายท่านจะมองหน้าประชาชนอย่างสนิทใจหรือไม่ อันนี้เรื่องหนึ่ง การที่นายกทักษิณได้รับการประกันตัวในวันนี้ ผมขอให้ สถานการณ์ดีๆเกิดขึ้นในประเทศไทย พี่น้องเยาวชนทั้งหลายควรได้รับการประกันตัว ไม่ใช่ว่าทำผิดซ้ำซาก ไม่เคย เหมือนกับนายกทักษิณ ที่ทักษิณรอดเขาบอกว่า ไม่เคยกระทำความผิด แต่คิดดูกันแล้วกันว่าเหตุการณ์รัฐประหาร หลายครั้งที่ผ่านมาไล่ล่าพรรคเพื่อไทยไล่ล่าพรรคพลังประชาชน ไล่ล่าพรรคไทยรักไทยไล่ล่านายกยิ่งลักษณ์ทักษิณจงไปอยู่ต่างประเทศ เกิดจากการทำผิดหรือไม่ เมื่อศาลตัดสินคดีรัชดา2 ปี ทั้งที่เหมือนจะยัดเยียดข้อหา ทั้งที่เขาพูดว่ารอลงอาญาก็ได้ นายใหญ่ก็หลบหนีไปต่างประเทศเพิ่งจะกลับมา ภายใต้รัฐบาลที่เคย มีส่วนรู้เห็นเป็นใจในการยึดอำนาจนายใหญ่ เมื่อเขาสมยอมดิมนรกดิวลับดิวชิบหายตายโหง จนทำให้ประเทศ แทบจะเข้าโลงอยู่ในขณะนี้ ไอ้พวกดิวทั้งหลายมันได้ผลประโยชน์ แต่ประชาชนทั้งหลายได้อะไรถูกแหกตา ดังนั้นนะครับ คนที่กำลังจะสร้างความยับเยินให้กับประเทศชาติอีกครั้ง คือผู้ที่มีหน้าที่ อำนวยความยุติธรรมนำสู่ประชาชน ไม่ใช่ ออกมาลักษณะเช่นนี้ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์ เดี๋ยวหาว่า ไม่เคารพศาล ผมไม่อยากมีเรื่อง แต่ทนายความเก่งกล้าคนหนึ่ง ซึ่งต่อสู้เพื่อเยาวชนมาตลอดพยายามขอประกันตัวใครต่อใคร ออกมาวิพากษ์วิจารณ์วันนี้บอกว่าตามหลักกฎหมาย หรือตามอำเภอใจ ตามหลักกฎหมายหรือตามอำเภอใจ ไอ้เรื่องถุงขนม2 ล้าน ไม่ทราบหวานคอใครไม่ทราบจริงหรือไม่แต่ผมมั่นใจว่าเมื่อเขาพูดขึ้นมาอย่างนี้มันจะต้องมีมูล ไม่มีไอ้หน้าไหนหรอกที่ทำความผิดแล้วยอมรับอย่างน่าชื่นตาบาน จับได้ก็อย่าไปรับถ้าจะรับก็รับครึ่งเดียว อย่างเพลงเขาว่า ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์มาก แต่การที่เหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นเช่นนี้มันทำให้คนดีทั้งหลาย ได้ประสานสามัคคีกันอย่างเหนียวแน่น ว่าแผ่นดินจะร่มเย็นเป็นสุขได้ คนดีที่มีความเป็นธรรมทั้งหลายจะต้องจับมือกันอย่างเหนียวแน่น อย่างนี้ครับ ความยุติธรรมมันจึงจะเป็นปึกแผ่น ถ้าเราต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างสู้ ความยุติธรรมทั้งหลาย มันก็ไม่เข้าร่องเข้ารอยแล้วครับ ไอ้คนพวกน้อย มันก็ถูกไล่ล่า คนที่มีพวกมากกว่ามีเงินมากกว่า มันอาจจะถูกเพิกเฉย จับตาดูกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นท่านอย่าได้มุ่งหาความยุติธรรมเลยมันไม่มีหรอก มีเฉพาะลักเป็ดลักไก่ลักวัวลักควาย แต่ทางการเมืองนั้นเนี่ยมันถ้าตัดสินอย่างยุติธรรม มันจะทำให้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองเปลี่ยนแปลงอำนาจทางการเมือง แล้วใครมันอยากจะเปลี่ยนล่ะครับ เขาเลือกตั้งหวังมาเป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีหวังใช้จ่ายภาษีพี่น้องประชาชนถ้าทำงานตรงไปตรงมา มันก็อดอยากปากแห้งถ้าเคารพกติกา อย่างที่พี่น้องประชาชนเลือกก้าวไกลมาอย่างคับคั่งหวังให้เป็นรัฐบาลหวังให้พิธาเป็นนายก และเป็นอย่างไร อยู่ๆให้การเมืองสกปรกรกรุงรังการเมืองทุเรศเปรตผี มันก็แย่งไปจัดตั้งรัฐบาลยามหน้าประชาชน ให้ข้อคิด สะกิดใจกันแค่นี้แหละครับผมไม่พูดมาก พูดมากเดี๋ยวเรื่องมันจะมาก เอาเรือน้ำมันกันหน่อย เนี่ย เขาอ้างว่าเสี่ยโจ้หรือใครไม่ทราบ ถูกรีดสวยเดือนละ10 ล้านผมคิดว่ามันน้อยไปนะ เดือนละ10 ล้านใครเรียกสวยล่ะ ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่เงงสวย ร่วมกับนักการเมืองเงงสวย ร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นเรื่องเลวร้ายทั้งหลายที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ เป็นเรื่องน่าบัดสีของเจ้าหน้าที่และนักการเมืองนักธุรกิจที่คิดมิชอบทั้งนั้น เรือน้ำมันหาย ลักจับตำรวจเอาไปไว้เรียบร้อยแล้ว กลับหายไปจาก ตำรวจน้ำ ตามไปเจอน้ำมันหายหมด นี่คือประเทศไทยน่าซื่อใจคด เพราะฉะนั้นเราอยู่ภายใต้การปกครองของโจร บางครั้งเราจะต้องเป็นโจรด้วยนะ มันถึงจะอยู่รอด ถ้าอยู่แบบพาซื่อ เราจะถูกผีกระสือสูบกินเลือด เสียแป้ง อยากเจอทนายเดชาญาติเสียแป้ง เพื่อที่จะ แฉความลับต่างๆให้หมดสิ้น ว่ามีเจ้าหน้าที่กังฉินเนี่ย ร่วมกระบวนการเสียแป้งกี่คน พี่น้องประชาชนคิดดูแต่ครับว่าแหกคุกออกมาได้หนีไปอยู่ต่างประเทศ ลำพังเสียแป้งจะหนีไปอินโดนีเซียได้อย่างรวดเร็วทันใจอย่างนั้นหรือ ถ้าไม่ใช่มีเจ้าหน้าที่ผีกระสือ เคยได้ประโยชน์จากเสียแป้ง อำนวยช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่น้องไม่ต้องห่วงหรอก ยกตัวอย่างโรงพักร้างเห็นไหม หาคนผิดไม่ได้ ความเสียหายเกิดขึ้นนับหมื่นล้านเฉียดหมื่นล้าน เมื่อการเมืองมันลงตัวเมื่อคนชั่วมันสามัคคีกัน สิ่งเหล่านั้น มันก็อันตรธานหายไป เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าได้สนใจการเมืองอะไรมากนัก เพียงแต่รู้ให้รู้เท่าทันว่า ไอ้การเมืองคนไหนที่มันซื้อเสียงจัดเลี้ยงพี่น้องประชาชนนั่นคือพวกฉ้อฉลปล้นชาติ จำไว้แค่นี้แหละครับ เราอย่าไปซื่อสัตย์ ต่อนักการเมืองเช่นนี้ ไม่งั้นเราจะเป็นทาสพวกนี้ไปตราบชั่วนานแสนนาน ชั่วนาตาปีลูกหลานเหลนหลน จะทำงานไปเลี้ยงโจร อายุ60 ปีขึ้นมาได้วันละ20 บาทอย่างกับแรงงานทาสน่าเจ็บใจเป็นอย่างยิ่ง